เอาละคนค่อนข้างจะแสดงความยินดีกับน้องกันเดอะสตาร์
จบ
ครับ
6 ปีจากเกษตรนะฮะสำหรับ
ปริญญา
อืม
กันนภัทรหรือกันเดอะสตาร์ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนโดยเขาบอกโอเคละของเขานี่ก็6ปีแต่เขาทำงานเนี่ยเกือบทุกวัน่
อืม ใช ใช่
ต้องยอมรับว่าเขาทำงานทุกวันจริงๆในที่สุด
เขายังเรียนจบเลยเนาะ
พี่รู้ไหมความน่ารักของเขาขนาดไหน
คือ
เขาเอาวันที่เขารู้ว่าเขาเรียนจบปุ๊บเขาใส่ชุดคุยเนี่ยกลับไปที่สุพรรณ
อืม
พ่อแม่ก็อุ้ยเห็นแค่นั้นพ่อแม่เขาตื่นเต้นมากที่ลูกเขาใส่ชุดคุยเกษตรกลับไปหาพ่อหาแม่เขานะฮะเขาบอกพ่อแม่เนี่ยถึงขั้นบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านสุพรรณเลยนะว่าขอให้เรียนจบเถอะ
อืม
โหแล้วเคยไปบ้านเขาจำได้ไหมสุพรรณเนอะ
จริงตั้งแต่วันที่เป็นเดอะสตาร์ใหม่ๆอะเนาะให้เรียน
น่ารักน่ารัก
หนุ่มสุพรรณฟันว่า
จบ เขาบอกจากนี้ก็จะทำงานในวงการต่อไปแผนที่จะเรียนต่อปริญญาโทด้วยนะฮะบริหารอีกไม่เกิน1 ปีข้างหน้า
จะเรียนปริญญาโทอีกเหรอ
ถูกยังมีเป็นภาพของแก๊งอสรพิษ
เออ
เป็นยังไงกันบ้าง
โตโน่โตโน่ไป
โต ฮะ
เอออะไรอ่ะบ้า
หนุ่มทำไมหนุ่มใช้ตูดชะนีถ่าย
โตโน่อ่ะเธอดูสิโตโน่อยู่ไหนดู
โต
ใส่ชุดหมีอยู่
ใส่ชุดนี้
ใส่มัสคอตไปเป็นหมีไปทำ
อ๋อ
ตอนแรกเขารู้ไหม
เซอร์ไพรส์ไม่รู้นี่เปิดอะไรน่ารัก
เป็นอะไรอ่ะคุณนายมาร้องกิ๊กกิ๊กกิ๊กเป็นอะไรอ่ะ คุณนายมาร้องทำไมอ่ะ
น่ารักอ่ะ
อ๋อน่ารักโอ้ น่ารักไหมอ่ะ คุณนายมา
มีทำคิ้วแหว่งด้วยนะโตโน่
คิ้วแหว่งคืออะไรอ่ะเป็นแฟชั่นเขาเหรอตอนนี้เหรอ
ก็แนวอ่ะปล่อยเขาไปเถอะ
แฟชั่นแฟชั่น
ครั้งนี้ครั้งที่แล้วตอนคุณฤทธิ์
ลิ้นไม่มา
สอบเข้าอ๋อตอนนี้มันเรียนหนักมากพี่ฤทธิ์ตอนนี้เรียนมากต้องเข้าหมอต้องเข้าเว่รเป็นว่าเล่นเลย
ลิ้นไม่มาเป็นหมอ ใช ไม่มา
แต่คราวนี้ได้ทองคำแท่งทั้งหมดเรียนจบจากแฟนคลับนะฮะ10 บาท
โอ้โห
เออ ก็
ไม่ต้องอะไรหรอก
ก่อนหน้านี้เช็คเป็นแสนยังมีเลย
เราอะไปบ้านเขาจำได้ตั้งแต่บ้านที่สุพรรณ
จำได้
จนบ้านเขาที่เสร็จอะ
อืม
บ้านเขาที่เสร็จอะ แอร์ก็แฟนคลับซื้อให้
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างแฟนคลับซื้อให้หมดเลยอะ
เนี่ยเขาทำบุญมาดีเขาทำบุญมาดี
ก็คนรักไงคนรักเยอะ
จิบุญพวกเขาดีจริงๆ
นะ บุญว่าเขาดีจริงๆ
ต้องเห็นแฟนคลับเวลาที่เขาซื้อของอะไรที่อร่อยอร่อยในประเทศไทยอะไรอะไรที่ประเทศไทยแพงสมมติวันนี้คุณนายม้าสัมภาษณ์พวกเขาเนี่ย
อื ม อืม
คุณนายม้าจะได้กินไปด้วยแต่คุณนายม้าไม่รับเพราะคุณนายม้ากินคลีนฟู้ดนางไม่ค่อยกิน
ใช
ผมกินนะผมกิน
่แต่มีแฟนคลับของน้องเอาคลีนฟู้ดมาให้ฉันจ้ะ
อุ้ย
พวกผักผลไม้อะไรอย่างงี้จริงๆน่ารักมากจุ๊บจุ๊บ
ทำไมกิน
อะไร น่ารักอ่ะ จริงๆแฟนคลับน่ารัก
อ้าวโอเค
ขอแสดงความยินดีวันที่ 26 ถึง 30 พยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางที่ผ่านเกษตรเพราะหนึ่งเนี่ยเขาทำถนนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะมีการรับปริญญาที่เกษตรด้วย
ครับผม ครับ ตรงกับวันอะไร 20อ่ะ26วันตรงวัน
26วันนี้สิวันนี้แหละ
วันนี้ไง
26วันจันทร์27อังคาร28พุธ29พฤหัส30ศุกร์แสดงว่าตลอดทั้งอาทิตย์นี้
26 27 28 29
เนี่ย
คุณพยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางที่ผ่านหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรนะฮะ
30
ฮะ
โดยเฉพาะตรงที่กำลังก่อสร้างกันอยู่เลี่ยงได้เลี่ยงกันสักนิดหนึ่งเนาะ
โอเค
โอเค
นะ
ต่อกันที่
อ่ะ อะไรอีกล่ะ
อันนี้เลย
ซาร่าออม
ยังไงซาร่า
ซาร่า
ที่
ออมยังไงอ่ะคุณ
ออม
เมื่อวันศุกร์เนี่ยก็มีกระแสกันแบบว่าอุ้ยแม่ไหมเขาไม่อุ้มหลานเลยทำไมแม่ไม่ยอมอุ้มหลานเลยที่มีคนมาบอกคุณหนุ่มใช่ไหม
ใช่
บอกว่าที่เขาจะไปโกนไป
ไม่ ใช่คนมาบอกแล้วฮะนั่งอยู่เนี่ยแหละ
แองจี้
ใจจี้
แองจี้โพ
โพลีพลัส
โพลิ
ลิพัทเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
ไง แองจี้โพลีพลัสก็บอกนักข่าวเมาส์กันว่าตอนเวลาซาร่าเนี่ยจะไปปลงผมปุ๊บแม่บอกว่ายังไงนะคุณหนุ่ม
ฮะ
แม่บอกว่ายังไงนะ
จบพิธีค่ะ
อ๋อไม่มีการปลง
อ้าวเหรอ
จบพิธี
เพราะสองคนก็คือหนึ่ง
ซาร่า
สอง
เปิ้ลไอริน
ว่าไงเลยอ่ะเบะปากทำไมอ่ะเบะปากทำไม
ยิ้มเยอะ
โอ้ยอย่ายิ้มมาก
ทำไมอ่ะ
ไอ
อยู่ข้างในเหรอ
อะไรนะไอ้นี่
โอ้ยจ้า
ดุนก่อนดุนก่อนนะ
กุ้ยช่ายติดอยู่
ทะลึ่ง
บ้า
เออ
วันนี้เขาก็เลยมีรูปว่านี่คุณดู
อะไร
พ่อแม่เขาเนี่ยก็มาอุ้มเลยนะฮะ
เนี่ย
ก็ไม่ว่าจะมีเรื่องราวผ่านมามากมายเนี่ยกระแสดราม่าซาร่าที่อุ้มลูกชายตัวน้อยเนี่ยแม็กซ์เวลล์ซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของไม้มาร่วมงานบุญเนี่ยนะครับกับนางเอกสาวออมที่มาร่วมงานเขาบอกเอ๊ะทำไมออมดูเด่นกว่า
เอาไปไหนแล้วนี่ ปิดอันนี้ไว้ปิดนี้ไว้
ถึงขนาดมีแฮชแท็กทีมซาร่าเลยนะพี่
ครับ
นะฮะแสดงความเห็นอกเห็นใจเขาบอกว่าทั้งงานตอนนั้นบอกว่าซาร่าเหมือนคนนอกเลยทั้งที่เป็นแม่ของน้องแม็กซ์เวลล์ลูกของไม้หลานของครอบครัวนิธิไพศาลกุลนะฮะขณะที่ออมเนี่ยถ้าเอาจริงๆเนี่ยเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน
เป็นคู่จิ้น
เหมือนคนเป็นคู่จิ้นแต่กลับได้รับการต้อนรับอย่างดีนะฮะก็วันนี้ เป็นรูปออกมาอย่างนี้แล้วเมื่อเช้าซาร่าไปตักบาตร
อ่าให้พระเหรอ
ซาร่าไปตักบาตรให้พระ
เขาเรียกไปใส่บาตรใส่บาตร
ตักบาตรหรือใส่บาตร
ใส่บาตรก็เหมือนกันนั่นแหละแต่เราใช้คำว่าใส่บาตรดีกว่า
เพื่ออะไรหนุ่ม
จะได้ใช้ภาษาไทยถูกต้อง
อ๋อเหรอเธอหน้าดีจังเลยเนาะเธอใช้ภาษาไทยให้สุดป่ะ
คุณไปตักบาตรก็คือคุณพระถือบาตรแล้วก็ตักบาตรออกมาเหรอ ใส่บาตรคือเอาใส่ไปในบาตร
อ่ะต่อ
อ่ะพอแล้ว
แล้วยังไงแล้วยังไงแล้ว
สรุปวันนี้เขาก็ยืนยันแล้วล่ะว่าวันนี้แม่ของน้องไม้ก็อุ้มก็ไปตักบาตรใส่บาตรปกติอ่ะ
แล้วได้ใส่ไหม
ใส่บาตรใส่บาตร
นี่เมื่อเช้านี้
นี่ไง
นะฮะเมื่อเช้านี้
ดูพระก็นะพระก็ดูแบบ
ว่าไป
ดูดี
เนอะ
เดี๋ยวพระจะไปอยู่วัด
ดูงามอ่ะ
เดี๋ยวพระจะไปอยู่วัดท่านวอใช่ไหม
ไปอยู่กับท่านววชิระเมธี
ไปอยู่กับท่านวอ
ขึ้นเหนือ
จะ ขึ้นเหนือไปอยู่ที่เชียงรายไปเขาเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของท่านวอที่เชื่อในคำสอนของท่านวอ
สาธุ สาธุอนุโมทนาสาธุ
คุณมดดำควรจะต้องบวชไปอยู่กับท่านวอบ้างนะฮะ
นะฮะเดี๋ยวจะไปฝึกเพราะว่าฉันชอบอ่ะเชิญนะ
ปวดฉี่เหรอ ปวดฉี่เหรอ
ชอบท่านวอชอบท่านวอ
วันนี้หมากคิม
วันนี้มาคิมค่ะหวานจนทะเลนี่เรียกว่าจืดกันเลยทีเดียวนะคะ
หลั่นล้าเลยนะ
นี่ก็เป็นตัวยืนยันเลยนะคะย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างคู่จิ้นคู่รักหมากแล้วก็คิมนะคะกันเลยทีเดียวนะคะคิมเบอรี่ and เวอร์โทมัสเทียมสิรินะฮะ
อะไร
ก็นามสกุลข้างในเป็นฝรั่ง
อ๋อโอเค
ล่าสุดก็ควงคู่ไปเที่ยวทะเลกันพร้อมกับครอบครัวของหมากนะคะ
เพลงมาอีกแล้วเพลงมาไล่ละ
สุขสันต์กันน่าดูเลยนะคะแหมน่ารักมากๆเลยเอ้าอวยกันเข้าไปให้มีความสุขกันเลยทีเดียวนะคะจบ
เขาบอกรูปนี้เป็นรูปที่หมากถ่ายนะ
อ๋อเหรอ
รูปเนี้ย
เลิงล่าลันลาเลยทีเดียว
รูปคิมเบอรี่ดูดิเขาผมว่าเซ็กซี่นะรูปอย่างเงี้ย
เป็นแฟนกันไม่เห็นผิดเลย
รูปนี้เซ็กซี่ดีผมชอบ
จบ อะละคงต้องลาคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะสนุกไหม
ครับเดี๋ยวต่อกัน ที่ Thairath News โชว์พรุ่งนี้คุณมามา
โอเค พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ผมไม่มา
เอาทำไมอ่ะ
เฮ้ยเธอก็ไปอยู่กับเหมียวกับเม
ให้ผมพักบ้างสิ
อ๋อโอเคโอเค
ย์บ้างสิโอเคนะ
อ่ะพรุ่งนี้เจอ
เออ
วันพุธ
กันครับวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ